สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีแอปแนะนำดีๆมาเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดวิวเพื่อนๆแบบถูกกฎนะครับ เป็นเทคนิคดีๆนะครับ แบบฟรีไม่เสียตังค์นะครับ ย้ำว่าฟรีไม่เสียตังค์ เว็บนี้ก็คือ You Channel ไปโหลดที่ Play Store ได้นะครับ พิมพ์เลยคำว่า You Channel นะครับ เข้ามาหน้าตาเว็บนะครับ นี่หน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิว ถ้าเราดูวิดีโอครบ สี่สิบสาม วิ เราจะได้ สามสิบหก เหรียญนะครับ อันนี้เป็น Subscribe อ่าเดี๋ยวผมดูลอง รันให้ดูแล้วกัน อันนี้มันคือถูกกฎนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีแถบโฆษณาขึ้นนะ เห็นไหม เนี่ยแถบโฆษณาสีเหลืองเนี่ยคือว่ามันถูกกฎ YouTube นะครับ มันไม่ผิดกฎ YouTube สำหรับใครที่มีตังหรือเติมเนี่ย สามารถอาจจะเพิ่มผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนภายเวลา หนึ่ง เดือนเลยก็ได้นะครับ เป็นแอปฟรีไม่เสียตังค์ด้วย แอปนี้ผมก็ลองใช้มาสักพักแล้วแหละครับ ก็คือมันก็ได้ผลดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะขยันดูแค่ไหนนะครับ อ่ะ ผมก็ได้เพิ่มมาเมื่อกี้แล้วใช่ไหมสามสิบหกเหรียญ เพิ่มมา แต่ที่มันได้เยอะก็คือว่า Subscribe ครับ เห็นไหม หกสิบ วิเราได้สองร้อย สองร้อยสิบ เหรียญ อันนี้คือว่าเราต้องดูให้จบนะครับ ถึงจะกด sub หรือกดไลค์ได้ แอปนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็น YouTube มือใหม่นะครับ หรือจะเป็นแบบคนที่แบบทำช่องมานาน สมมุติว่าเราวางโฆษณาไว้ต้นคลิปใช่ไหม คนมันก็อาจจะไม่สามารถ ข้ามโฆษณาเราได้ จะทำให้คนดูโฆษณาคลิปของเราจนจบ และสามารถเพิ่ม เงิน ให้กับช่องเราได้ อีกเป็นทางหนึ่งนะครับ เหมือนมันไม่ใช่เป็นบอทดูนะครับ มันเป็นแบบคนกับคนแลกกันดู ถือถูกกฎนะครับ ก็ แนะนำให้ไปลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ข้างล่างคลิปก็ได้นะครับ เผื่อเพื่อนอาจจะหาไม่เจอเนาะ มันมีหลายแอปนะครับ แต่แอปเนี้ยมันคือแบบมันชัวร์สุดไง แนะนำให้กดไลค์แล้วกดติดตามด้วยครับ เพื่อมันจะได้แบบไม่หลุดเนาะ แล้วก็กดกลับได้เลย เห็นไหม ได้มาสอง สองร้อยสิบเหรียญเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ มันจะมีโฆษณาเนาะ เดี๋ยวผมกดออกก่อน เข้าใหม่ มาดูหลักการทำงานนะครับ เราเข้ามาที่แคมเปญขวาสุดเลยนะ ขวาล่าง เห็นไหมมันจะมีวิว มีซับ มีไลค์ เข้ามาตรงที่ว่าแคมเปญบวก ถ้าเราจะเอายอดซับใช่ไหม เราก็กดตรงนี้ เอายอดวิวกดตรงนี้ สมมุติว่าเราต้องการยอดวิวใช่ไหมครับ นี่สมมุติว่าเราต้องการ คลิปนี้ใช่ไหม แล้วก็กดแชร์ คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาวาง เมื่อเราวางลิงก์เสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะเรียกว่า เราต้องการกี่วิว เริ่มต้นที่สิบวิว กี่นาที มีหกสิบถึงหกร้อยนาที หกร้อยนาทีก็คือสิบนาทีนะครับ หกสิบวิ เห็นไหมก็จะใช้หกร้อยแต่เหรียญผมไม่พอนะ คือว่าผมใช้ไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรืออยากถามก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เผื่อว่าผมมีแอปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะครับ แล้วไปเจอกันที่คลิปหน้าครับ